น้ำผึ้งสดๆครับ ลงจากค้อนใหม่ๆครับ ยังมีตัวเลยครับ หัวน้ำหวานใหญ่พอสมควรครับ หวานๆน้ำผึ้งเดือนห้าพี่น้อง ไปตุ้ยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือสิแซ่บเนาะ บังเอิญกุกคักอยู่ผู้เดียวครับถ่ายบ่ได้ ตอนขณะตอน เอาลงมาเนาะ เอามาลงตอนนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะคั่นลงหัวน้ำหวานมันสิได้เท่าใดยังมาเบิ่งได้พี่น้องเด้อ นะ นี่ไงมันนำ เอาก่อน สุดยอดครับ ว้าว โอ้หากินยากเลยพี่น้อง อันนี้ห้างแรกของปีเลยพี่น้อง เมษาครับ สงกรานต์ครับพี่น้องเดือนห้าครับ น้ำผึ้งเดือนห้าหวาน มาแล้วครับ ได้หลายครับ หัวใหญ่พี่น้อง แต่เสียบนะพี่น้องเนาะซีมันกันนะ หวานแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวตุ้ยข้าวเหนียวครับ เดี๋ยวเอาข้ามเข่าเหนียวห่อนๆมาตุ้ยครับ เสียดายเด้หนึ่งเขาแล้วในซกพี่น้องเอาตัวเสาหด นั่นจะมันตวยแล้วพี่น้องเนาะข้าวเหนียวตวยครับ ก่อนอื่นตวยอีกทีก่อนครับ อันนี้แม่มันได้ครับมันไตออกมา เผลอกินเข้าไปดึกเข้าไปลิ้น ถือลิ้นนะครับได้ในตอดได้มีผิดมีภัยนะครับด้วยนี่เอาออกก่อนเอา เอาตุยก่อนครับ <coughs> ผมมีคำสิบอก หอม หวานครับ สุดยอด ว้าว กินมันคุ้มครับ หายาก สุดๆอีหลีพี่น้อง ฮังแรกของ 2566 ครับ ฮังนี้มัน อยู่ต้นขามหน้าบ้านผมนี่เอง ครับบังเอิญ มันขลุกขลักบ่ได้ถ่ายตอนเอาลงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันลงจังซี่ล่ะ ที่มีฮังที่สองครับ ผมเห็นไว้แล้ว เดี๋ยวฮังนั้นเดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งนำตอนตัดนะครับ ตัดลงมา ก็ใส่วิธีเก่าล่ะครับ เดิมๆ วิธีที่เคยใส่ก็คือ แบบละมุนละม่อม บ่ทำลาย เฮาได้กินน้ำหวาน แม่เมี่ยมบ่ตาย เฮ็ดไปต่อ ไปเฮ็ดฮัง เฮ็ดน้ำหวาน ฮังเฮาได้กินอีกครับผม ฮะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องนะ ครับผม ขอบคุณครับ